สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ โอ แอล โอลิมปิก Lyon นะครับเล่นที่ปาร์คโอลิมปิก Lyon ต้อนรับการมาเยือนบาร์เซโลน่านะครับ Lyon เจ้าถิ่นเข้ามาในฐานะ รองแชมป์กลุ่ม นะครับจากกลุ่ม F นะครับส่วนบาร์ซ่า แน่นอนว่าเข้ามาในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับจากกลุ่ม B นะครับ ทั้งคู่ก็จับฉลากมาเจอกันนะครับ โดยเกมนี้ครับเล่นที่บ้าน Lyon ก่อนนะครับ ก่อนที่นัดหน้าจะกลับไปเล่นที่คัมป์นูบ้านของบาร์ซ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่ง Lyon กันก่อนเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นแอนโทนีโลเปสแผงหลังก็จะมีโมเรล ดีนายเยอร์ เฟเนโด มาคาว ราฟาเอล ตรงกลางใช้ปินโต ทูซาร์ เมฟิสเตอร์ปาย ตราเร่ นาบิเฟคี และหน้าเป้าเป็นมุซาเดเบเล่ส่วน Barcelona ผู้รักษา ประตูนะครับเป็นมาร์เดเตเซเกน แผงหลังก็จะมี ลองเล่ คิราปิเก้ โคนี่อัลบา ซิโอโรเบโต ตรงกลางใช้ซิโอบุสเกต เอโดรวิดาว อีวานลาคิติตและตัวรุกเป็นฟิลิเป้คูตินโย เลโอเนลเมสซี่ และหลุยส์ซัวเรสนะครับ เกมเริ่มครับครึ่งแรก แน่นอนว่า กูรูหรือว่า แฟนบอลทั้งหลายเนี่ยก็จะมองว่า บาร์ซ่าได้เปรียบกว่านะครับ แต่ก็ ต้องดูกันครับว่าวันนี้ Lyon จะ เล่นอย่างไรในการต่อกรกับ บาร์ซ่านะครับ แล้วโอ้โหมายังดีที่มาบอลมันเข้ามืออันโทนีโลเปสก่อนนะครับ มาราคิติชรอชาร์จอยู่แล้วครับเมื่อสักครู่นี้ ซัวเรส ออกซ้ายที่คูตินโญ่ให้มาหลุยส์ซัวเรสซัวเรสซัดซ้ายไปเข้ามือแอนโทนีโลเปส โทมัสซูเคิลครับผู้จัดการทีมของทางปารีสแซงต์แชร์แมงเชื่อว่า เกมนี้ Lyon อาจจะมีพลิกนะครับอาจจะชนะบาร์ซ่าได้ดูกันดูว่า จะออกมายังไงครับ Lyon เป็น ทีมแรกครับที่เอาชนะเปเชได้ครับในลีกเอิงฝรั่งเศสนี่ แชมเปี้ยนส์ลีกก็ผลงานไม่เบาครับเพราะว่า ในรอบแบ่งกลุ่มนี่ก็ บุกไปชนะแมนซิตี้มาแล้วนะครับ แล้วดูของหลุยส์ซัวเรสโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับว่าเฉียบขาดครับ บาร์ซ่านำไปแล้วโอ้โห เดี๋ยวดูกันอีกครั้งแนวรับของ Lyon อยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะแค่สองคนนะครับ โอ้แล้วให้หลุยส์ซัวเรสยิงเข้าไปเลยครับอ่า บุกอยู่ดีๆครับแล้วโดนสวนตัดบอลมานี่ครับแผงหลังเซนเตอร์เหลือ สองคนโอ้โหแล้วไม่ทันครับ เจอความเร็วของซัวเรสเข้าไปครับ นี่ครับเมสซี่ให้ซัวเรส ไปเลยครับ อ่ะครับ หนึ่งศูนย์ ครับ Barcelona ขึ้นนำ เพียงแค่สิบห้านาทีแรกนะครับ คูตินโญ่ ลองเล่ คนที่เอาบ่า คูตินโญ่ให้คนที่เอาบ่าครั้งแล้วไหลต่อที่ลุยส์ซัวเรสซัวเรส แตะได้ซัวเรสบอลฉลับมา บุสเกตให้คูตินโญ่บุสเกตอีกครั้งให้ วิดาวิดาออกขวาเป็นซัวเรส ไม่เข้านะครับโอ้ยังแค่หนึ่งศูนย์ โอ้จังหวะดูสักครู่นี้เหมือนเกือบจะเสียบเสาแรกนะครับลูกยิงของทางลีโอเนลเมสซี่ นี่ครับซ้ายโอ้นิดเดียวครับอ่า โมเรล โมเรลเอา อ่าบอลไปเข้ามือโรเปส ก็ มาถึงตรงที่บาร์ซ่าก็ได้เปรียบแล้วครับเพราะว่า ได้อเวโกไปด้วยครับ คูติโญ่ไหลมาที่เลโอเนลเมสซี่ <laughs> ติดบล็อก อ่า เดอป้าย ให้ที่นาบิเฟคี เดอป้าย ไหลมาให้กับทางราฟาเอล ปินเตอร์ โมเรล โมเรลมีเมสซี่แต่ยังได้ครับ เฟอร์คีขึ้นหลังปินเตอร์ให้มาที่มุสซาเบเล่ เฟอร์คีไปไม่ได้แล้วอัพเป็นบาซ่าจะได้สวน วิดาล โบสเกต วิดาลยกมาให้ที่ซิโอโรเบโต ไหลมา ไปไม่ได้ครับนาบิเฟอร์คี ปินเตอร์ ตาเร่ ปินเตอร์อีกครั้งตาเร่ ผู้ตัดสินมองไม่ฟาวครับให้เล่นนิดอ่าผู้ตัดสินกลับมาเป่าฟาวครับ อ้าวเหมือน เป็นบาซ่าได้ฟาวนะครับเฟอร์คีกับทางด้าน ลองเล่นะครับโอ้โหเป็นเฟอร์คีไปฟาว อ่า ลาคิติส คืน โอ้โหต่อบอลแม่ แนวรับของ Lyon เนี่ยปวดหัวได้เลยครับเจอแบบนี้เข้าไป ลาคิติสไหลมาลูกนี้อ่าไม่ผ่านครับแล้วจะเป็นเกมโต้กลับด้วยเนมาเร่ ดูผู้เล่นบาร์ซ่าก็มาเร็วครับ สวนไม่ได้ เซโรเบโต วิดาวขึ้นหลังนะครับปิเก้ เมสซี่ ซิโกโรเบโต ไหลมาที่ลุยส์ซัวเรสเปิดมาไปเข้ามือโลเปส ตาเร่ ดับยังได้อยู่ทูซาด โมเรล อ่าเดี๋ยวว่า Lyon สิ่งแรกคือต้องการประตูตีเสมอก่อนนะครับ ถึงตรงนี้ แหมแล้วบาร์ซ่ามาอีกแล้ว เรยงเองก็ ให้ระวังครับต้องประกบ แนวรุกของบาร์ซ่าให้ได้แล้วจบครึ่งแรกนะครับ Lyon ตามหลังบาร์ซ่าอยู่นะครับอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มา ลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับ โอ แอล โอลิมปิก ลียงกับ Barcelona ครับ ครึ่งแรกบาร์ซ่า ได้เปรียบ ทุกอย่างนะครับครึ่งแรก เรื่องการ ของเกมการยิงประตูถือว่า ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับในครึ่งแรก คูตินโญ่ ยกมาแล้วโอ้กระโดดฟาดโอ้โหหลุยส์ซัวเรสโอ้จักรยานอากาศแต่ไม่เข้ากรอบนะครับโอ้ถ้าเข้าไปนี่น่าจะเป็นประตูที่สวยงามนะครับดูครับจังหวะที่คูตินโญ่ ตักมาโอ้โหซัวเรส <laughs> ช่วงนี้ถ้านักเตะคนไหนมีโอกาสได้ จังหวะทำประตูสวยๆนี่หรือเล่นท่ายากนี่ถ้ามีโอกาสก็ก็ทำแล้วครับ แต่ขอให้เป็นประตูแค่นั้นแหละครับ <laughs> เฟอร์คี วางมาราฟาเอลไม่ถึงครับบอลอยู่ที่ราคิติช ไหลอ้าไปติดปินเตอร์ เฟอร์คีโดนสไลด์แต่ยังได้เดมเบเล่เดมเบเล่ติดเคราปีเก้เลยครับคืนกลับไปลองเล่ ราคิติชออกขวามาซิโอโรเบโต เมสซี่จิ้มต่อมาที่หลุยส์ซัวเรสซัวเรสได้ซัวเรสไหลมาที่วีดาวโอ้โหโลเปสปัดออกมา บาซ่ายังได้อยู่นะครับ โรสเกต โรสเกตให้มาราคิติชยก <laughs> ไม่ถึงเมสซี่อ่ะ แล้วโอ้โหบอล โลเปสชกออกมา เชโรเบโตหนุนไปอีกครั้งวีดาวให้ บอลที่ลาคิติส โอ้สองศูนย์เลยครับโอ้โห ว่า สวยงามมากครับลูกซัดไกลของทางอีวานลาคิติสครับ โอ้โห เดี๋ยวดูกันอีกครั้งครับ จังหวะชกของแอนโทนีโลเปส เซโรเบลหนุนไป โบสเกตไหลให้ลาคิติสโอ้โห แต่ แต่งนิดหนึ่งแล้วก็ยิงด้วยขวาครับนอกกรอบเขตโทษ ก็ สองศูนย์ แล้วครับบาซ่า ไปแล้วครับ งานหนักเป็นสองเท่าครับ Lyon โรซานให้เดมเบเล่โรซานเดมเบเล่ออกซ้ายมาเมฟิสเดอร์ปายเบอร์ปายยกมาไม่ถึงเดมเบเล่แต่ยังอ้าวกลายเป็นบาซ่าตาอ้าวแล้วก็ฟาวครับโอ้โห บาซ่าได้ฟรีคิกก็เล่นไปแล้ว วีดาว เมสซี่ไหลมาหลุยส์ซัวเรสให้วีดาวออกขวามาอาเซลโรเบโตไหลเรียบมาซัวเรสเข้ากลางมาอีวานลาคีติส <laughs> ติดบล็อก โมเรลหวด ไปข้างหน้าไม่มีใครครับ โอ้บาซ่าลุยต่อครับ เมสซี่โอ้โหไม่เข้ากรอบครับบอลหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับ จังหวะ เกมรุกของทางบาซ่าโอ้โห ได้ลุ้นทุกครั้งครับบุสเกตครับให้ซัวเรสแล้วให้ ต่อกับเมสซี่ครับยิงด้วยซ้ายครับแม่หลุดเสาสองออกไปนิดเดียว แอนโทนีโลเปสครับสั้นๆกับดีเมเยอร์ พินเทอร์อ้าวจ่ายเสียครับแล้วบาซ่าซัวเรสจับไม่อยู่เองครับบอลอยู่ที่ราฟาเอล คืนหลังไปที่แอนโทนีโลเปส เปิดขึ้นหน้ามา แล้ว ดักได้แล้วครับบาซ่า ลองเล่ให้บุสเกต แอตเลวีดาววีดาวไปได้วีดาวอืมไม่ผ่านแล้ว แล้วจะเป็นเกมโต้กลับของ Lyon บ้างครับ มาให้ตรงนี้ไม่ถึงตาเร่อีก เข้าสู่ช่วง อ่าเหลือไม่ถึงสิบห้านาทีแล้วนะครับ บาร์ซ่านำอยู่ สองศูนย์ หาข่าวทุ่มมาทุสัต เดี๋ยวไป ไปไม่ได้โดนสไลด์ไม่ฟาวครับ คนนี้เอาบา ลากิติดให้ซัวเรสคืนหลังคูตินโญ่แล้วไหลต่อมาหลุยส์ซัวเรสซัวเรสอาติดเตนายเยอร์ไปไม่ได้เฟคี ออกสายมาที่เมฟิสเดอร์ปาย เดเบเล่อ้าวจ่ายติดอย่างไรเฟคีขึ้นหลัง โมเรล เฟคีกับ เพนเตอร์ครับแล้วเพนเตอร์วางมาเดเบเล่โอ้ไม่ทันครับบอลแรงไป อาจจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับ โอ้คุยลี่ครับลงไปแทนเดเบเล่ คุยลี่ยังเจ็บอยู่นะครับ <laughs> โอ้ พักหลังมาเนี่ยเปลี่ยนแต่ละตัวเอาตัวเจ็บลงไปนะครับของจริงอะตัวเจ็บอยู่นะครับ คิวลี่นี่ ครับ Lyon ดูว่าจะ ตีไข่แตกได้หรือเปล่าครับ เฟคี ไม่ผ่านโบสเกต ซัวเรส ซัวเรสยกมาให้กับทางเมสซี่ ไม่ทันครับอ่าลูกตั้งเตะจากประตูของ Lyon จะมีการเปลี่ยนตัวอีกครั้ง เอาคอเน็ตครับลงไปแทนตราเร่ เอโทนี่โลเปสครับเปิดยาวขึ้นมา เตอร์ มาไปที่คอเน็ต คือถ้าตีไข่แตกก็ยังมีหวังนะครับในนัด ถึงแม้ว่าโอกาสจะเหลือน้อยริบหรี่ครับ ว่ากลับไปเล่นที่คัมโน แล้วก็จบเลยครับ มาโอลิมปิก Lyon ครับ แพ้คารังต่อ Barcelona ครับศูนย์ประตูต่อสองครับ แน่นอนว่าเกมนี้บาร์ซ่า ถือว่าได้เปรียบนะครับ โอกาสการทำประตูถือว่าชัดเจนครับดูว่าของจริงนะครับคืนวันอังคารที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับ เวลาตีสามนะครับ ก็ดูชมได้ที่ Go นะครับ โก ดอท คอม นะครับ คู่นี้คู่นี้ก็จะเล่นพร้อมกันกับ คู่ลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็ แฟน Lyon แฟนบาร์ซ่าก็ อย่าลืมรับชมกันนะครับเอาครับผมต้องลาทุกท่านไปแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มีอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะครับ เอาครับผมต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ